ชาวกัมพูชาที่ผ่านมาได้กลับประเทศตัวเองนะครับเพราะว่าผู้นำเขาขู่ถ้าเกิดไม่กลับมาจะยึดบ้านยึดที่และตัดสิทธิพลเมืองกัมพูชาทำให้หลายคนพอกลับบ้านตามคำขู่ของผู้นำกลายเป็นว่าอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่ากลับบ้านที่กัมพูชาไม่มีรายได้ไม่มีเงินเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวก็ต้องลักลอบกลับมายังประเทศไทยหางานทำอีกครับ
ค่ะ เออ โอ้ไหนว่าจะไม่กลับมาแล้วนะคะสุดท้ายก็ต้องกลับมาพึ่งประเทศไทยอีกอ่ะ
นี่เป็นภาพกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 ส่วนที่กำลังหน่วยทหารในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตระเวนตรวจตราความสงบเรียบร้อยและไปพบรถยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่งจอดริมทางเหมือนจอดรอใครครับแล้วมีบุคคล 4 คนเดินออกมาจากไร่อ้อยเดินตรงมาที่รถคันนี้เลยเจ้าหน้าที่ที่ซุ่มอยู่แล้วก็เข้าไปตรวจสอบเลยครับพบว่าเป็นชาวกัมพูชาแล้วพาครอบครัวเนี่ยลักลอบเข้ามาในประเทศไทยซึ่งมีคนนำพาครับขับรถมารอรับซึ่งเป็นคนไทยนี่แหละคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีด้วย อีกกรณีหนึ่งครับชาวกัมพูชาลักลอบเข้าไทยในพื้นที่บ้านภูน้ำเกลี้ยงที่ตำบลป่าไร่ตรงช่องทางธรรมชาติครับพบบุคคล 5 คนครับหอบหิ้วสัมภาระเดินเท้าผ่านช่องทางธรรมชาติใกล้ชายแดนเข้ามาปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเป็นชาวกัมพูชาทั้งหมดเลยนะสอบถามเบื้องต้นทั้ง 9 คนให้ข้อมูลตรงกันว่าทนความอดอยาก
โอ้
ทนพิษเศรษฐกิจฝืดเคืองในประเทศตัวเองไม่ไหวครับ
ค่ะ
จำใจต้องหนีกลับมายังประเทศไทย
อ้าวเหรอตอนนั้นน่ะทางผู้นำกัมพูชาเขาบอกไม่ใช่เหรอคะว่ากลับมาเดี๋ยวเขาจะมีงานทำนู่นนี่นั่นเขาจะจ้างงานให้เบ็ดเสร็จสุดท้ายยังไม่มีงานทำอีกเหรอ
โดนขายฝันทั้งนั้นเลยโดนหลอกให้กลับไปนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับประเทศไทยนะครับมาทำงานแล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวส่งโรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับส่วนคนไทยที่เป็นคนนำพาแรงงานก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ